สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปีนะครับ เผลอแป๊บๆก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น เดือนหน้าคือตุลาคมเป็นไตรมาสสุดท้ายก็คือไตรมาสที่ 4 นะครับ ใครอยากทำอะไรก็รีบทำเลยนะครับ แต่ว่าคำว่ารีบทำไม่ได้หมายถึงว่าต้องทำทุกคนนะ คนที่ เขาเรียกว่าเหมือนกับวางแผนไว้ก่อนแล้ว อยู่ในการควบคุมอยู่ในการที่ขั้นตอนการ ลงมือทำอันเนี้ยรีบเลย แต่ว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นอย่าเพิ่งรีบทำนะครับ เพราะว่าเรายังสร้างรากฐานยังไม่แข็งแกร่ง ถ้าเรารีบ ตอนที่เริ่มต้นอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพังคลือลงมาได้นะครับ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าการทำเริ่มต้นเนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะความรีบร้อนมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าการที่ เราวางแผนแล้ว จัดการเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวทำเนี่ยอันเนี้ยรีบทำไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงระบบตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเราสร้างรากฐานไม่แข็งแกร่ง แต่เรารีบทำเกินไปทุกอย่างมันไม่คงอยู่ถาวรแน่นอนเนาะเหมือนกับการสร้างรากฐานของตึก ถ้าเราทำ รากฐานไม่แข็งแกร่งปูนยังไม่แห้งรีบทำชั้น2ชั้น3เรียบร้อย พออยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็พังถล่มลงมานะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีรอยแตกรอยร้าว อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ แล้วก็ปูนยังไม่แห้งเนาะมันก็อาจจะมีการแบบไม่มั่นคง อาจจะมีการสั่นคลอนแล้วก็ถล่มลงมาได้ ถ้ามันรับน้ำหนักไม่ไหวอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังเปรียบได้กับการกระทำของเราเช่นเดียวกันครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ในเดือนกันยายนนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวง แต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด 6 ครั้ง มันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP แล้วกันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 เนาะก็ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ 3 ดวงนะครับแรกที่เราพยากรณ์ไปแล้ว ส่วน EP นี้เป็น EP ที่ 2 อีก 3 ดวงนะครับเราจำเป็นต้องฟังดาวย้ายในแต่ละเดือนเพราะมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราบ้างมีผลกระทบทั้งด้านดีและด้านเสียนะครับแล้วก็จะบอกวิธีการแก้วิธี จุดเสริมตรงไหนก็ บอกเป็นบางจุดนะครับก็สามารถติดตามได้ทุกๆเดือนนั่นเองนะครับ เรากลับมาที่ EP นี้กันต่อนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวคือ ดาวประจำตัวดาวศุกร์เนาะโอเคโคจรอยู่ในราศีสิงห์นะครับตามจริงอยู่ในราศีกรกฎโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะวันที่16กันยายน68นะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนพันธุซึ่งอยู่ในเกณฑ์ลัคนาจะดีมากๆดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ทุก1ปีนะครับปีหนึ่งจะอยู่1เดือนนะครับที่ราศีสิงห์นั่นเองดาวศุกร์ไม่มีตำแหน่งมาตรฐานรองรับนะครับตนุไปสู่เรือนพันธุจะหมายถึงความเข้มแข็งในตัวตนคำว่าเข้มแข็งตรงนี้มันหมายความว่าหรือมั่นคงนะครับเกษตรไม่ขอโทษดาวเกษตรนะคือดาวเกษตรของตัวเองเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันหมายถึงความมั่นคงความเข้มแข็งซึ่งหมายถึงเราอยู่ใน ระดับหนึ่งที่เดินหน้ามาแล้วแต่มันยังไม่ถึงจุดสำเร็จนะครับแต่มันเป็น ความเสถียรภาพอะไรบางอย่างที่ เราได้รับในณขณะนี้เช่นสมมติว่าเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เราถึงอยุธยามันคือความมั่นคง step หนึ่งหมายความว่าอย่างน้อยเราก็ได้เคลื่อนจากจุดเกิดจุดเริ่มต้นเนี่ยไปสู่จุด หนึ่งแล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ระยะทางอันใกล้ ถึงมันจะยาวไกลกว่าแต่มันก็ยังเป็นจุดที่เรา เขาเรียกว่าค่อยๆค่อยๆเคลื่อนเข้าไปถึงจุดมุ่งหมายทีละเล็กทีละน้อยแล้ว ระยะทางจาก กรุงเทพไปเชียงใหม่ก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วถูกไหมครับตามระยะเวลาที่เราเดินทางไปดังนั้นเนี่ยนี่ก็คือคำว่าเสถียรของความมั่นคงตัวที่ตัวนุไปอยู่เรือนพันธุนั่นเองนะครับความมั่นคงหมายถึงจุดนี้นะครับหมายถึง step หนึ่งเราไปถึง step หนึ่งแล้วมันอาจจะมี5 step เราถึง step แรกหรือถึงจะหรืออีกตั้ง4เนี่ยแต่อย่างน้อยมันก็เริ่มเข้าใกล้เป้าหมายและห่างไกลจากจุดเริ่มต้นเสมอถูกปะครับอันนี้เราก็ต้องมองในจุดนี้นะครับโอเคทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยไม่ได้มาจากเรือนตนุเพียงอย่างเดียวแต่มาจากเรือนอริด้วยครับเพราะว่าคนราศีพฤษภเนี่ยได้รหัสกรรมเป็นตนุอริถูกไหมครับอริตัวนี้หมายถึง อุปสรรคปัญหานะครับความวุ่นวายความยุ่งยากเนาะพอไปตกเรือนพันธุจะหมายถึงอาจเป็นหนี้สินเรื่องของอสังหานะครับคือหมายความว่ามีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะได้มาแต่มันเป็นหนี้สินนะครับก็เอาเป็นว่าทุกคนได้บ้านก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถูกไหมครับเป็นเรื่องปกติไม่ได้หมายถึงเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่า พิเศษกว่าเขาหรือไม่ได้เหมือนกับเรื่องใหญ่โตอะไรถูกไหมครับแต่เอาเป็นว่าอย่าหนี้เกินตัวแล้วกันแค่นั้นเองทีนี้ดาวศุกร์ไม่ได้อยู่เพียงดวงเดียวดูเหมือนอยู่ในราศีสิงห์ดวงเดียวแต่ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกณฑ์เล็งครับ ก็คือราศีที่ตรงข้ามราศีสิงห์ก็คือราศีกุมก็จะมีดาวสองดวงปรากฏก็คือเสาร์ราหูเพราะเสาโคจรจากเรือนลาภถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมหรือเรียกว่าถอยหลังข้ามราศีนะครับมาอยู่ในราศีกุมเจอกันได้เสาราหูคู่มิตรใหญ่นั่นเองนะครับ เสาราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นี้หมายถึง คู่มิตรช่วยเหลือนะครับเสาเนี่ย คนละเรื่องกับราหูเลย ราหูนี่เพื่อนเยอะ หมายถึงสังคมเก่งส่วนดาวเสาร์เนี่ยสังคมไม่เก่ง เพื่อนก็น้อยนะครับทีนี้ดาวสองดวงนี้เมื่อมากลุ่มกันเนี่ยเขาเรียกว่าพระเคราะห์คู่ นักเลงนะครับเป็นดาวคู่นักเลงอยู่ในเรือนแห่งกรรมะเรียกว่าการกระทำหรือการปฏิบัตินะครับ กรรมะคือ เวรกรรมก็ได้นะ ดังนั้นหมายถึงการงานเวรกรรมปัจจุบันกรรมนะครับเล็งกับดาวศุกร์ซึ่งดาวสองดวงนี้ไม่ถูกกับดาวศุกร์คือผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเมื่อดาวสองดวงนี้เมื่อมันมากลุ่มกันเมื่อไหร่นะมันจะไม่ถูกกับดาวดวงไหนเลยสักดวงครับ จริงๆปกติเสาร์เนี่ยจะถูกกับดาวพุธเพราะเป็นดาวคู่สมพลนะครับมีอยู่ดาวดวงเดียวที่ถูกกับดาวเสาร์คือดาวพุธครับ คือไม่ได้ถูกหมายถึงว่าไม่ได้เป็นศัตรูแต่ไม่ได้เป็นคู่มิตรนะ คู่มิตรมีแค่สองนี้เท่านั้นเนี่ยคู่มิตรแค่นี้เองเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยคบกันแค่สองไม่คบคนอื่นนะครับดาวพุธเนี่ยแค่ถูกกับดาวเสาร์แต่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันส่วนราหูเนี่ยถูกกับอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุ ถูกไหมครับอังคารราหูคู่ธาตุลมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคู่มิตรกับดาวราหูเช่นเดียวกันซึ่ง สองดวงนี้มันจะถูกกันแค่อย่างละดวงแต่เมื่อใดก็ตามถ้ามันกลุ่มกันเนี่ยมันจะไม่ถูกกับอีกสองดวงนั้นเลยเพราะอะไรเพราะอีกสองดวงนั้นน่ะมันเป็นลักษณะของการที่สมมติว่าเป็นอังคารใช่ไหมอังคารราหูคู่ธาตุลม มันถูกกันแต่พอมาเจอเสาเนี่ยมันเป็นคู่ขัดแย้งคู่กับตาลปัตรคู่ที่ เขาเรียกว่า หักมุมแล้วกันเรียกว่าคู่หักมุมนะครับ หักเหลี่ยมหักมุม พอดาวพุธถูกกับดาวเสาร์เนี่ยพอมาเจอราหูก็คู่คดีความคู่ผลประโยชน์คู่ขัดแย้งเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ถูกกับดาวดวงไหนเลยพอดาวมันกุมกันดังนั้นถ้ามันสองดวงนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับดาวใดก็ตามเข้าสู่ราศีสิงห์ จะเป็นศัตรูกับดาวสองดวงนี้ทั้งหมดเลยครับไม่มียกเว้นแม้แต่ดวงเดียวนะแม้กระทั่งดาวพฤหัสบดีก็ไม่ถูกนะครับดังนั้นดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์ที่เป็นดาวประจำตัวจึงขัดแย้งกับดาวสองดวงนี้ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูเลยด้วยครับไม่ใช่แบบขัดแย้งธรรมดาเป็นดาวคู่ศัตรูแบบ ใหญ่อะคือไม่ได้เป็นดาวศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยแต่เป็นดาวขัดแย้งกันที่ให้ผลแรง โดยลักษณะ ขอโทษครับโดยลักษณะที่เป็นในทางความรักมากที่สุดแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หมายถึงความรักแต่มันหมายถึงครอบครัวที่มีความรักแบบไม่ใช่ความรักชู้สาวอะแต่เป็นความรักของคนในครอบครัวนะครับที่กับรักกับการงานทีนี้พอศุกร์เล็งกับเสาเนี่ยจะหมายถึงเส้น ศัตรู คือผมจะตั้งชื่อมันว่า หนามทิ่มตำใจนะครับมันจะหมายถึงหนามทิ่มตำใจเพราะว่าศุกร์กับเสาร์คือความเอาอย่างน้อยๆสุดก็คือแปลว่าความ ไม่ได้ดั่งใจ แต่ถ้าแรงขึ้นมาหน่อยมันจะแปลว่าไม่สมหวังคำว่าไม่สมหวังแปลว่าคุณจะไม่มีวันได้อะไรในสิ่งที่คุณต้องการเลยครับหมายความว่า ศุกร์เสาร์เนี่ยใครมีในพื้นดวงเนี่ยครับเป็นคนที่มักจะทำอะไรไม่ได้เป็นไปตามหวังหวังสิ่งหนึ่งได้อีกสิ่งหนึ่งหวังสิ่งหนึ่งล้มเหลวหวังอีกแบบหนึ่งคือไม่หวังอะไรกับดันได้อะไรเงี้ยก็เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงว่าอย่าคาดหวังนะครับการที่เราจะได้บ้านได้รถได้อสังหาเนี่ยไม่ต้องคาดหวังเพราะถ้าคาดหวังคุณก็จะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการคำว่าไม่คาดหวังไม่ได้แปลว่าจะสมหวังนะครับแต่ความไม่คาดหวังเท่ากับความไม่ทุกข์ เพราะว่าความคาดหวังคือความผิดหวังแน่นอนแต่ถ้าความไม่คาดหวังอาจจะสมหวังก็ได้เป็นลักษณะนี้อาจจะมันเป็น คือ 50-50 แล้วกันเรียกอย่างนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ 50-50 ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าทำตามความ ต้องการของเราแล้วก็ทำอย่างสุดฝีมือ ผลมันจะเป็นยังไงก็ต้องยอมรับกับโชคชะตาเพราะว่า เราทำดีได้สุดได้แค่นั้น ถ้าทำดีที่สุดแล้วจะให้มันดีกว่านั้นผลออกมาดีกว่านั้นมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะมันก็คือดีที่สุดได้แค่นั้นเข้าใจปะครับ ทีนี้ศุกร์เล็งกลาหูคือเขาโจราระวังภัยระวังโดนหลอกโดนโกงครับโดนหลอกเรื่องอะไรเรื่องการงานกับเรื่องของอสังหาหมายถึงบางทีมีซื้อขายกันครับได้เงินหรือไม่ก็ขายบ้านหมายถึงจะขายบ้านได้เงินหรือจะเป็นลักษณะของการซื้อบ้าน นะครับ เอาเงินไปซื้อบ้านน่ะก็จะมีเกณฑ์การ ระมัดระวังเรื่องของการ คำว่าหลอกลวงที่นี้ไม่ได้หมายถึงหลอกให้เสียทรัพย์อะไรขนาดนั้นแต่มันหมายความว่าอาจจะหลอกว่าจะมาซื้อแต่สุดท้ายไม่เอาก็มี อย่างผมอะลูกค้าเยอะแยะเลยที่บอกว่า จะดูวันนู้นจะดูวันนี้จะดูตอนนั้นจะดูตอนนี้สุดท้ายก็เงียบแล้วก็หาย ไง หายเงียบไปเลยนะครับเข้าป่าช้าไปเลยก็มีหลายคนแต่ไม่ได้มากจนเกินเหตุแต่ก็ สัดส่วนที่ผมทำมาประมาณ 7-8 ปี ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็เยอะพอสมควรคิดว่าน่าจะเป็น100คนได้อะครับ รวมๆกันแล้ว 7-8 ปีเนี่ยน่าจะรวมๆกันแล้ว100คนได้คนที่บอกว่าจะดูจะเอาจะไม่ เดี๋ยวจะดูตอนนู้นจะดูตอนนี้จะดูวันนู้นจะดูอีกอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยสุดท้ายก็หายเงียบกันหมดก็มีเยอะแยะเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะกว่าคนที่มาดูนะครับคนที่มาดูเยอะกว่าครับแต่ว่า มีคนประเภทนี้อยู่เยอะเหมือนกันผมไม่ชอบเลยคนประเภทนี้เพราะว่า มาให้ความหวังกับคนอื่นเขาแล้วสุดท้ายก็ เขาเรียกว่าเหมือนกับชิ่งหนีอ่ะ คือไม่โอเคอ่ะเหมือนกับเป็นการหลอกใช้หลอกให้เราเชื่อใจหลอกให้เรา อะไรแบบนี้แต่ตามจริงเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้เชื่อใครนะ หลังๆมาผมไม่เชื่อใครเพราะว่าเราก็โดนหลอกมาเยอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะเราก็รู้สึกว่า ตั้งแง่ไว้ก่อนเลยว่า มันอาจจะคือถ้าใครบอกว่า จะดูวันพรุ่งนี้โอเคผมยังเชื่ออยู่แต่ใครบอกว่าจะดูอาทิตย์หน้าผมบล็อกเลยนะครับไม่ต้องมาคือคนไม่ เขาเรียกว่าเหมือนกับไม่พร้อมอ่ะคนที่หลายคนมาถามราคาก่อนแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ยังอะไรเนี่ยผมไม่ชอบคือตัดสินใจเลย คือรู้ราคาแล้วตัดสินใจในภายในวันนั้นแล้วก็แจ้งซะก็จบนะครับมันไม่ได้ยากอะไรไม่ต้องโอ้โหมันคงไม่ได้ยากซะจนต้องตัดสินใจผ่านข้ามวันมั้งครับคือคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจเนาะคือแบบเด็ดขาดหน่อยก็ดีเนาะประมาณนี้ขนาดผมเป็นคนลังเลมากเลยนะแต่ผมก็สามารถเด็ดขาดได้ในภายในวันเดียวนะคำตอบอะหรือไม่ก็ภายในชั่วโมงเดียวก็ได้แล้วมันไม่จำเป็นต้องคิดลึกคิดนานคิดเยอะขนาดนั้นนะครับ มีแต่แค่ว่าคุณคิดว่า เราเป็นตัวเลือก คิดซะว่าเราเป็นตัวเลือกอันเนี้ย รับรองว่ายังไงก็คงไม่เอาเพราะผมเป็นคนที่ ถ้าจะเลือกก็เลือกเลยไม่ต้องเป็นช้อยเพราะถ้าเป็นช้อยงั้นผมตัดให้เองเลยว่าขอไม่ดูให้แล้วกันเนาะขอไม่เอาแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นความรักเหมือนกันถ้าผมเป็นช้อยของใครผมตัดเลยผมไม่สนใจไม่เอาก็ได้ก็ไปเลยไปหาอีกคนหนึ่งเลยเพราะว่า จะได้แบบเหมาะกันผีเน่ากับโลงผุอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เอาเพราะว่าคนที่เป็นลักษณะนี้คือลังเลได้แต่ไม่ใช่ว่าแบบใช้เวลาเนินโน้มนานมนานเนิ่นนานเกินไปมันคือเข้าใจคนรอบ้าง ประมาณนี้คือรอได้แต่รอเกินเหตุเกินความจำเป็นมันก็ไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดสินใจให้เองนะครับคือตัดเลยจบ การรอคอยก็เป็นความทุกข์เหมือนกันครับ โอเคทีนี้เรามาต่อกันที่ ดาวอาทิตย์ดวงที่2ครับโคจรเข้าสู่ราศีกัน17กันยายน68ดาวอาทิตย์โคจรจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศี กัน ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนิจหมายถึงอ่อนกำลังกำลังจะ อ่อนที่สุดในเดือนหน้าในราศีตุล ที่อาทิตย์อยู่ในราศี กันเนี่ยโชคดีหน่อยเพราะดาวเสาร์โคจรถอยหลังมาแล้วนะครับเลยไม่เจอดาวอาทิตย์ก็เลยทำให้รอดพ้นปลอดภัยพันธุปุตตะได้บ้าน เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะมีเกณฑ์การ ได้บ้านเมื่อกี้มีเกณฑ์การได้ขายบ้านอันนี้ก็มีเกณฑ์การซื้อบ้านด้วยพออาทิตย์ย้ายเข้ามาก็มีเกณฑ์การซื้อบ้าน ก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะเหมือนกับ คำว่าโดนหลอกในที่เนี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องโดนหลอกเสมอไป แต่มันอาจจะหมายถึงมีลับลมคมในเกี่ยวเรื่องการเงินอาจจะคาดไม่ถึงอาจจะแบบ มีปัญหาอะไรระหว่างการกู้ยืมการ ดำเนินงานอะไรต่างๆก็เป็นไปได้ดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับความมั่นคงเราก็มีจริงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้มาโดยง่ายนะครับผมคิดว่าคงไม่ใช่ช่วงนี้หรอกครับเราเอาไปว่าดาวศุกร์เนี่ยให้ออกมาในเรือนปุตตะก่อนดีกว่าแล้วจะดีนะครับเพราะว่าศุกร์เล็งกับเสาราหูตามจริงเสาราหูดีนะอยู่ในเรือนกรรมะก็ดีแต่ไม่ควรเล็งกับดาวอะไรที่อยู่ในราศีสิงห์อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นศัตรูกับดาวทุกดวงไงดังนั้นเราไม่ควรให้มีอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งดาวศุกร์ดวงสุดท้ายละเดี๋ยวเข้ามาราศีกันก็จบละก็ไม่มีดาวที่จะตามมาแล้วเห็นปะว่างโล่งเลยนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าพวกนี้เป็นดาว4ดวงเนี้ยเป็นดาวรายเดือนเอาไว้ให้ลงมาที่ราศีกันไปละก็จบนะครับประมาณนี้ส่วนอริไม่ต้องห่วงเพราะมันหมายถึง หนี้สินซึ่งการจะได้บ้านก็มีหนี้ไงก็ปกติถูกป่ะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรถูกไหมอ่ะต่อไปสุดท้าย คือดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลครับจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุล28 กันยายน68ดาวพุธไปเจอกับดาวอังคารในเรือนอริดาวพุธมาจากเรือนกระดุมพระมาเรือนอริก็คือเงินเป็นหนี้การเงินเอาพูดง่ายปุตตะอริคือการลงทุนหรือการซื้ออยากได้อะไรเธอซื้อไปมันก็เป็นอริไงครับก็คือหนี้สินหมายถึงอาจจะเป็นเรื่องบ้านนะเพราะว่าพันธุปุตตะอริก็คือการกู้ยืมซื้อบ้านก็มีเกณฑ์จะก่อหนี้แต่เป็นหนี้ที่เป็นบ้านไม่ต้องกลัวนะครับแต่ดูระยะเวลาดีๆคือตอนนี้ยังไม่ได้บอกไว้แล้วว่าเอาดาวศุกร์ออกมาที่ราศีกันก่อนไม่งั้นมันจะมีปัญหานะครับมันจะมีปัญหามีความยุ่งคืออาจจะหมายถึงการเสียเปรียบก็ได้ไม่ได้หมายถึงการโดนโกงเสมอไปแต่หมายถึงผลเสียเปรียบเช่นดอกเบี้ยสูงเราต้องไปแบกภาระดอกเบี้ยที่มันไม่เป็นธรรมกับเราเข้าใจป่ะครับคือคนอื่นเขาเป็นธรรมแต่เราไม่เป็นธรรมยอมไหมครับ นั่นแหละถ้ายอมอยากได้มากก็เอาเหอะแต่ถ้าเผื่อมันเดือดร้อนเราอยากได้เท่าคนอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับเราก็ไม่ต้องเซ็นก็ไม่ต้องเอาในตอนนี้รอให้ดาวศุกร์โคจรเข้ามาในราศีกันค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก็ว่าไปนะครับ ให้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปเซ็นเลยนะให้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งดูดาวอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้พอดาวพุธเจอกับดาวอังคารเป็นดาวคู่ขัดแย้งเรียกว่าดาวทะเลาะวิวาท อังคารเนี่ยมาจากเรือนปัตตนิเห็นไหมมันจะตีกันกับเรื่อง คู่เซ็นสัญญาแต่ที่นี้มันหมายถึงการดิวการ เขาเรียกว่าอะไรต่อราคา มันเป็นการต่อราคาก็ได้ไม่ได้หมายถึงการทะเลาะกันเสมอไปเป็นการต่อราคานะครับ เพราะว่าอังคารกับพุธคือการคิดเห็นไม่ตรงกันคือคนหนึ่งคนขายอยากได้แพงคนซื้ออยากได้ถูกโอเคนะมันก็เลยขัดแย้งกันมันก็คือดาวอังคารกับดาวพุธแต่เป็นอริหมายถึงต้องเชือดเฉือนประหักประหารกันเพื่อให้ได้ราคาที่เราต้องการเขาก็ต้องการราคานั้นเราก็ต้องการราคานี้ปัตตนิก็คือคู่สัญญาก็คือ เขาเรียกว่า หั่นราคากันหมายถึง ต่อราคาอ่ะหยวนเอาเท่านี้อ่ะเท่านี้ได้ไหมโอ้ไม่ได้อันนี้แพงเกินอ่ะลดเท่าได้เท่านี้ถ้าเอาก็เซ็นเลยอะไรเงี้ยมันก็มีการต่อราคาเป็นลักษณะนี้ครับดังนั้นใครจะขายที่ดินมีเกณฑ์ต่อราคาใครที่จะซื้อของงบประมาณใดๆก็อาจจะต้องมีการ ดีลกันยากนิดหนึ่งไม่ได้หมายถึงจะได้ตามที่เราต้องการทั้งหมดเพราะมันจะมีการขัดแย้งกันนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เอาเป็นว่า ลองทำดูก่อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีถ้ามันยังไม่ใช่จังหวะเราคืออันเนี้ยมันยังไม่ใช่จังหวะที่ 100% แต่หมายถึงอ่านตามดวงชะตาแล้วมันมีเกณฑ์จะได้แต่ก็ต้องไปต่อรองกันอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ